ถ้าเขาไม่สนใจเราในตอนแรกมีสิทธิ์ทำให้เขารักได้ไหมได้นะครับ อันนี้หมายความว่าเขายังไม่คลิกคุณในตอนแรก ซึ่งเกิดขึ้นบ่อย ดังนั้นไม่ต้องไปเสียอกเสียใจไอ้พวกที่แบบว่าเอ้ยยืนอยู่เฉยๆเขาจะมารักนะฝันไปเถอะนั่นอยู่ในเพลงเฉยๆไม่มีเรื่องจริงในชีวิตนะครับ คุณต้องรุกให้เป็นด้วย การรุกเข้าไปไม่ใช่ไปบอกรักบอกคิดถึงขอไลน์ขอเบอร์กูอัดอั้นขนาดนี้มีอะไรจะชวนบอกเขาไหมการบอกรักเขาไม่มีประโยชน์ทำให้เขารักเราเลย แต่ต้องอะไรล่ะ คุณต้องเข้าไปเปลี่ยนอารมณ์เขาก่อนอ๋อมึงยังไม่สนใจกูตอนนี้ไม่เป็นไรเราเขาไม่ถูกโปรแกรมให้รักเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครเข้ามาในชีวิตเรานะครับหรือคุณเข้าไปในชีวิตใคร ถ้าคนคนนั้นเปลี่ยนอารมณ์เราได้ เราจะรู้สึกดีกับคนนั้น เปลี่ยนเป็น positive นะ ง่ายสุดเลยเข้ามาทำให้เรายิ้มได้ไหมทำให้หัวเราะได้ไหมทำให้เราเกิดความรู้สึกตื่นเต้นได้ไหมทำให้เรารู้สึกความสนุกสนานได้ไหมอันนี้คือเขาเรียกว่าเปลี่ยนอารมณ์ไปในทาง positive และถ้าเกิดว่าใครทำได้เราจะค่อยๆ สนใจคนนั้นขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นหลักการของมัน ดังนั้น indicator คืออะไร ถ้าคือเขายังไม่อินกับเราไม่ต้องสนใจนะครับเข้าไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงคุยเฮฮาแล้วหลังจากนั้นลองหยอดทำให้เขาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเรา ถ้าทำได้เขาจะสนใจเราขึ้นมาทันทีทีละนิดทีละนิดทีละนิด ถ้าทำไม่เป็นไปเรียน Flirting Bible คัมภีร์เสน่ห์ดูหนึ่งรอบ รับประกันเดี๋ยวใครๆก็จะวิ่งหลงเสน่ห์คุณ